สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับ รายการที่นำสาระที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระบวนการอนุญาโตตุลาการ จัดทำโดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับ อย่าลืมเช่นกันนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ กด subscribe หรือว่าติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เวลามีการอัปโหลดตอนใหม่ๆท่านจะรับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของภาษาที่ใช้ในกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ ซึ่งปัญหาเกี่ยวกับภาษาถ้าเกิดเป็นกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการที่คู่พิพาทอยู่ในประเทศเดียวกันนะครับ ก็คงจะไม่ได้มีปัญหาที่มันสลับซับซ้อนมากนักนะครับ แต่ปัญหาลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือว่าทำนองนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับในข้อพิพาททางพาณิชย์ระหว่างประเทศนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติของข้อพิพาทลักษณะนี้หรือประเทศประเภทนี้นะครับ ก็จะมีคู่พิพาทที่ใช้ภาษาต่างกันเนื่องจากมาจากคนละประเภทประเทศกันนะครับ ก็ทำให้เป็นปัญหาขึ้นมาว่าในการดำเนินกระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ยจะต้องใช้ภาษาอะไรนะครับ ซึ่งในเรื่องภาษานะครับผมขออนุญาตแบ่งเป็นสองตอนแล้วกันนะครับ โดยใน อี พี นี้หรือตอนนี้นะครับ เราคงจะเอาหลักการที่กำหนดไว้ในกฎหมายข้อบังคับต่างๆเนี่ยมาพูดคุยเป็นพื้นฐานก่อนนะครับ ในตอนหน้าหรือ อี พี หน้านะครับ เราก็จะนำประเด็นปัญหาที่เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาเนี่ยมาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อความเหมาะสมของระยะเวลาในแต่ละ อี พี นะครับ จะได้มีความเหมาะสมไม่ยาวจนเกินไปนักนะครับ สำหรับในประเด็นเรื่องแรกก่อนนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มกันที่ตัวกฎหมาย ก็คือพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ซึ่งในหลักการเรื่องนี้ก็อยู่ในมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ หลักการที่กฎหมายกำหนดไว้ก็คือว่า คู่พิพาทเนี่ยอาจจะตกลงกำหนดภาษาที่จะใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับหลักความอิสระของคู่พิพาทในกระบวนการอนุญาโตตุลาการหรือว่า Party Autonomy นะครับ ที่เราเคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็เป็นหลักการที่สำคัญแล้วก็เมื่อคู่พิพาทเขามีสิทธิ์และก็อำนาจที่จะตกลงกำหนดกระบวนพิจารณาต่างๆของอนุญาโตตุลาการได้ มันก็ไม่แปลกนะครับ ที่คู่พิพาทก็ย่อมจะมีสิทธิ์ในการที่กำหนดเรื่องของภาษาที่ใช้ในในการดำเนินกระบวนพิจารณาด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีการตกลงกำหนดไว้นะครับ กฎหมายก็ให้คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นผู้กำหนดเรื่องของภาษาที่จะใช้นะครับ แต่ในประเด็นเรื่องของการตกลงของคู่พิพาทนะครับเกี่ยวกับภาษาที่ใช้นะครับก็อาจจะมีข้อคิดหรือข้อพิจารณานิดหนึ่งนะครับว่าแน่นอนละครับว่าถ้าเกิดใน ข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการหรือว่าในสัญญาอนุญาโตตุลาการเนี่ย กำหนดระบุไว้ อย่างชัดแจ้งเลยนะครับว่าให้ใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องของการกำหนดที่เรียกว่ากำหนดโดย ชัดแจ้ง นะครับหรือว่า express agreement นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันครับมันก็อาจจะมีประเด็นขึ้นได้เหมือนกันนะครับว่าบางครั้งเนี่ย แม้ว่าในตัวข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการจะไม่มีการตกลงไว้อย่างชัดแจ้งแต่อาจจะมีพฤติการระหว่างคู่พิพาทที่ส่อหรือแสดงให้เห็นว่ามันมีสิ่งที่เป็น ข้อตกลงโดยปริยายหรือว่า implied agreement ก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งข้อตกลงโดยปริยายที่ว่านะครับอันนี้ก็คงจะแล้วแต่พฤติการและก็การปฏิบัติของคู่พิพาท ที่ผ่านมาในธุรกรรมนั้นที่เป็นที่มาของข้อพิพาทนะครับ อาจจะเป็นในเรื่องของภาษาที่ใช้ในการทำสัญญาหลัก ที่เป็นที่มาของข้อพิพาทที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับเรื่องของภาษาที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันที่ผ่านมาก่อนที่จะเกิดข้อพิพาทจนนำเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ รวมถึงพฤติการอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยถ้าเกิดมัน รวมกันแล้วเนี่ยสามารถที่จะแสดงให้เห็นได้ว่าคู่พิพาทเขามีเจตนาที่จะใช้ภาษาอะไรนะครับก็อาจจะถือได้เช่นกันนะครับว่าเป็นกรณีที่คู่พิพาทเขาตกลงกำหนดไว้โดยปริยายเป็น implied agreement ที่ว่านะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยจะถือว่ามีการตกลงโดยปริยายหรือไม่ก็คงจะขึ้นอยู่กับ พฤติการของคู่พิพาทเป็นสำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ปรากฏ ข้อตกลงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อตกลงโดยชัดแจ้งหรือข้อตกลงโดยปริยายก็แล้วแต่นะครับก็ให้คณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยเป็นผู้กำหนดเรื่องของภาษาที่ใช้ในกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการไปนะครับ คราวนี้ประเด็นต่อไปคือว่า พอมีภาษาที่จะใช้แล้วเนี่ย ภาษาที่ว่าเนี่ยนะครับจะใช้กับอะไรบ้างนะครับอันนี้เนี่ยในมาตรา ยี่สิบแปด ก็ขยายความต่อนะครับว่า ภาษาที่เรากำลังพูดถึงว่าให้ใช้กับกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการเนี่ยก็ให้ใช้ กับการทำข้อเรียกร้องคำคัดค้าน คำร้องที่เป็นหนังสือการสืบพยานคำวินิจฉัยคำวินิจ คำชี้ขาดหรือการสื่อสารใดๆนะครับที่ทำโดยคณะอนุญาโตตุลาการหรือที่คู่พิพาทเนี่ยทำต่อคณะอนุญาโตตุลาการ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่า ก็แทบจะทุกขั้นตอนที่สำคัญสำคัญของกระบวนการอนุญาโตตุลาการตั้งแต่เริ่มต้นที่มีการทำข้อเรียกร้องคำคัดค้านไปจนถึงสุดท้ายก็คือการทำคำชี้ขาดนะครับ ที่คือจะต้องทำโดยใช้ภาษาที่คู่พิพาทกำหนดหรือคณะอนุญาโตตุลาการกำหนดก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ในส่วนของข้อบังคับ ของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือว่า TAI นะครับก็มีกำหนดไว้ในข้อ สามสิบ เช่นกันนะครับในเรื่องของภาษา ก็หลักการก็คล้ายๆกับในกฎหมายคือพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ สองห้าสี่ห้า นะครับว่าคู่พิพาทก็มีสิทธิ์ที่จะกำหนดเรื่องของภาษาว่าจะใช้ภาษาอะไรนะครับถ้าเกิดคู่พิพาทไม่ได้ตกลงกำหนดไว้นะครับ คณะอนุญาโตตุลาการก็มีอำนาจที่กำหนดภาษาที่ใช้นะครับก็เป็นหลักการเดียวกันที่ที่สอดคล้องกันนะครับ แต่นอกจากนั้นเนี่ยในข้อ สามสิบ ก็มี บทที่ขยายความเพิ่มเติมนะครับว่าแม้ว่าจะมีการกำหนดภาษาไว้ จะเป็นภาษาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคณะอนุญาโตตุลาการหรือว่าสถาบันในกรณีที่ยังไม่มีคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ย ครบถ้วนนะครับอาจกำหนดให้ผู้พิพาทจัดทำคำแปลเอกสารที่มีการยื่นส่งมาในกระบวนพิจารณาเนี่ยเป็นอีกภาษาหนึ่งได้ตามที่เห็นสมควรนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาหรือว่ากรณีขึ้นได้นะครับว่าแน่นอนนะครับภาษาที่ผู้พิพาทเขาใช้เนี่ยอาจจะ ตรงกับที่กำหนดไว้สัญญาแล้วหรือที่คณะอนุญาโตตุลาการกำหนดแล้วนะครับแต่ว่าเอกสารบางอย่างเนี่ยนะครับบางทีมันอาจจะมีความจำเป็นหรือมีความเหมาะสมที่จะจะให้แปลเป็นอีกภาษาหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอำนาจที่ข้อ สามสิบเนี่ยกำหนดไว้โดยเฉพาะนะครับ นอกจากนั้นนะครับใน ข้อสิบนะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนพิจารณานะครับ ก็ ถ้าเราย้อนกลับไปดูในพรบที่เราบอกว่าภาษาที่ใช้เนี่ยก็ใช้ในการทำเอกสารต่างๆตั้งแต่ข้อเรียกร้อง คำคัดค้านคำชี้ขาดต่างๆนะครับ ในข้อสิบวรรคหนึ่งของข้อบังคับนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราเคยเคยอาจจะได้พูดถึงไปบ้างแล้วนะครับก็เป็นส่วนที่กำหนดเรื่องของภาษาไว้เช่นกันเพียงแต่ว่าไปกำหนดไว้ในข้อบังคับช่วงต้นๆ ในตอนที่จะเริ่มกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ ว่าถ้าเกิดสัญญาไม่ได้กำหนดภาษาไว้นะครับซึ่งอันเนี้ย มันก็จะเป็นปัญหาถูกไหมครับว่าอ่าแล้วถ้าไม่ได้กำหนดภาษาไว้เลยเนี่ย แล้วคณะอนุญาโตตุลาการก็ยังไม่ได้มีนะครับและจะทำ เอกสารโดยเฉพาะคำเสนอข้อพิพาทต่างๆเนี่ยเป็นภาษาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตัวข้อบังคับก็เลยกำหนด ไว้เป็นเบื้องต้นนะครับว่า ให้จัดทำคำเสนอข้อพิพาทคำคัดค้านและข้อเรียกร้องแย้งคำคัดค้านแก้ข้อเรียกร้องแย้งเป็นภาษาที่ใช้ทำสัญญาอนุญาโตตุลาการนะครับ ก็เป็นเเหมือนข้อสันนิษฐานไว้เบื้องต้นแหละครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงแล้วก็เป็นประเด็นนะครับว่า เพราะมันเคยเกิดปัญหาขึ้นในอดีตนะครับว่า ผู้เสนอข้อพิพาทอาจจะทำเป็นภาษาอังกฤษมานะครับอีกฝ่ายหนึ่งเนื่องจากเป็นคนไทยหรือบริษัทไทยก็ทำคำคัดค้านหรือข้อเรียกร้องแย้งเป็นภาษาไทยสุดท้ายเนี่ยมันก็มีทั้งสองภาษานะครับทำให้เกิดปัญหาว่า อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องเอาไปแปลเป็นอีกภาษาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อสิบก็เลยกำหนดเป็นเบื้องต้นเพื่อป้องกันปัญหาไว้นะครับว่าถ้าในสัญญาไม่ได้มีการตกลงกำหนดภาษาไว้แล้วก็คู่พิพาทก็ยังไม่ได้มีการตกลงกำหนดเรื่องภาษาไว้ ก็ให้จะทำเอกสารคำคู่ความที่สำคัญเหล่านี้นะครับเป็นภาษา ที่ใช้ทำสัญญาอนุญาโตตุลาการเพราะฉะนั้นถ้าเกิด ตัวข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการ ที่อยู่ในสัญญาหลักหรือเป็นสัญญาแยกต่างหากนะครับสมมุติว่าเป็นทำเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในตัวข้อสัญญานั้นเนี่ยไม่ได้กำหนดภาษา ที่ใช้ทำกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการไว้ด้วยนะครับงั้นภาษาที่จะใช้ในการจัดทำคำเสนอข้อพิพาทคำคัดค้านแล้วก็ข้อเรียกร้องแย้งก็ต้องใช้เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกับสัญญาที่ใช้ทำ ภาษาที่ใช้ทำสัญญาอนุญาโตตุลาการนะครับอันนี้ก็มาจากข้อสันนิษฐานแล้วว่าการที่คู่สัญญาเขาใช้ภาษาอังกฤษในเคสตัวอย่างของเราเนี่ยนะครับก็แสดงว่าการติดต่อสื่อสารกันพื้นฐานเนี่ยผู้พิพาทประสงค์หรือว่ามีความถนัดในการที่ใช้ภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นก็ควรจะใช้ภาษาเดียวกับที่กำหนดไว้ในสัญญาอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่านอกจากนั้นนะครับในวรรคสองของข้อสิบก็กำหนดไว้เพิ่มเติมนะครับว่า ในข้อพิพาทในสัญญาบางเรื่องนะครับซึ่ง ที่สถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมเราเคย รับผิดชอบแล้วก็ดูแลมานะครับอาจจะกำหนดภาษาไว้มากกว่าหนึ่งภาษาก็ได้นะครับอย่างเช่นเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ งั้นในข้อสิบวรรคสองเนี่ยนะครับก็กำหนดไว้เพิ่มเติมนะครับว่า ในกรณีอย่างนี้นะครับผู้พิพาทเขามีสิทธิ์เลือกถูกไหมครับว่าจะทำเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เป็นภาษาไทยก็ได้มันถูกทั้งคู่เพราะว่าในตัวข้อสัญญากำหนดไว้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ข้อสิบวรรคสองก็เลยบอกว่าถ้าเกิดผู้พิพาทเขาทำ เอกสารคำคู่ความที่สำคัญเหล่านี้เป็นภาษาหนึ่งไว้แล้วนะครับซึ่งเป็นภาษาที่ข้อสัญญากำหนดไว้นะครับสถาบันอาจกำหนดให้ผู้พิพาทจัดทำคำแปลเป็นอีกภาษาหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าต้องเป็นภาษาที่กำหนดไว้สัญญาอนุญาโตตุลาการนะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่ว่าทำให้ ไม่ต้องไปเป็นปัญหาและเกิดภาระอีกทีหลังนะครับเพราะว่าการที่คู่พิพาทเขาใช้คนละภาษากันเนี่ยอาจแสดงให้เห็นว่าแต่ละฝ่ายก็อาจจะมีความประสงค์หรือความถนัดในอีกภาษาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เพื่อให้กระบวนพิจารณามันมีความราบรื่นนะครับก็อาจจะมีการกำหนดให้จัดทำคำแปลเป็นอีกภาษาหนึ่งไปด้วยเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะได้มีความราบรื่นในกระบวนพิจารณาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสัญญากำหนดว่าใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย แต่ผู้ เรียกร้องทำเป็นคำเสนอข้อพิพาทภาษาอังกฤษมาผู้คัดค้านทำเป็นคำคัดค้านภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้น สถาบันก็จะกำหนดให้ผู้เรียกร้องเนี่ยทำคำเสนอข้อพิพาทเป็นภาษาอังกฤษมาก็จริงแต่ทำต้องทำคำแปลภาษาไทยด้วยนะครับส่วนผู้คัดค้านก็เหมือนกันทำคำคัดค้านภาษาไทยมาสถาบันก็อาจจะกำหนดให้ทำคำแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็ได้แต่ว่าในวรรคสองตรงนี้นะครับ จะไม่ถึงขนาดที่ทำคำแปลเป็นภาษาอื่นเพียงแต่ว่าภาษาที่ต้องให้ทำคำแปลเนี่ยนะครับเป็นภาษาที่สัญญากำหนดไว้เพียงแต่ว่าบังเอิญว่าในสัญญาเนี่ยกำหนดภาษาไว้มากกว่าหนึ่งภาษาเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนวรรคสามนะครับ เนื่องจากตอนนี้ เราก็เริ่มมีข้อพิพาทระหว่างประเทศที่มีความหลากหลายมากขึ้นถูกไหมครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยที่ใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันเริ่มมีข้อสัญญาบางข้อในบางธุรกรรมนะครับที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ในกรณีนี้นะครับข้อสิบวรรคสามเนี่ยซึ่งเพิ่งมีการแก้ไขเพิ่มเติมครั้งหลังมาเนี่ยนะครับ ก็ ระบุไว้เพิ่มเติมนะครับว่าถ้ามีการจัดทำคำเสนอข้อพิพาทเป็นภาษาที่ใช้ในการทำสัญญาอนุญาโตตุลาการ แต่บังเอิญภาษานั้นเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ วรรคสามก็กำหนดให้ผู้เรียกร้องเนี่ยจัดทำคำแปลคำเสนอข้อพิพาทเป็นภาษาไทยเข้ามาด้วยนะครับ ถามว่าทำไม ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า ภาษามันมีความหลากหลายมากถูกไหมครับ ถ้าเกิดภาษาที่คู่พิพาทตกลงกำหนดไว้สัญญาก็จริง แต่ว่าไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เวลาที่ ยื่นเรื่องเข้ามาเนี่ยสถาบันเองก็มี ความรับผิดชอบที่ต้องตรวจดูคำเสนอข้อพิพาทถูกไหมครับว่าคำเสนอข้อพิพาทนั้นเนี่ยอยู่ในอำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการ และก็อยู่ในอำนาจของสถาบันที่จะเข้ามาจัดการดูแลรับไว้ได้หรือไม่นะครับ รวมถึงองค์ประกอบของคำเสนอข้อพิพาทเหล่านั้นเนี่ย ได้ทำมาครบถ้วนมีรายการ เอกสารถูกต้องครบถ้วนอย่างที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะครับ ซึ่งการตรวจสอบภาษาที่มัน แตกต่างแล้วก็หลากหลายเนี่ยมันอาจจะทำได้ยาก ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าเพื่อการดำเนินการทำนองนี้นะครับ ก็อาจจะมีการกำหนดให้ทำเป็นคำแปลเป็นภาษาไทยเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอำนาจในการกำหนดให้ทำคำแปลเป็นภาษาไทยตรงนี้ก็อาจจะขยายความไปใช้กับคำคัดค้านข้อเรียกร้องแย้ง ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าคำแปลที่กำหนดไว้ตามข้อนี้นะครับเป็นรายการที่ต้องมีในให้ครบถ้วนตามข้อเจ็ดของข้อบังคับด้วย ผลของการที่ไม่มีคำแปลตรงนี้นะครับก็คือว่าถ้าคู่พิพาทเขาไม่ได้ทำคำแปลเป็นภาษาไทยตามวรรคสามตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าเอกสารคำเสนอข้อพิพาทนั้นเนี่ยมีรายการที่ไม่ครบถ้วน เพราะฉะนั้นเนี่ยสถาบันก็มีอำนาจมีดุลพินิจที่จะไม่รับ เอกสารคำคู่ความเหล่านั้นไว้ได้ เพราะว่าถือว่ายังขาดองค์ประกอบรายการตามที่ข้อบังคับกำหนดไว้นะครับ อันนี้ก็คือสาระและก็ที่มาของข้อบังคับข้อสิบวรรคสามนะครับ คราวนี้ในเรื่องของภาษาเนี่ยนะครับ มันก็ไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของข้อบังคับและกฎหมายนะครับ เพราะมันจะเกี่ยวข้องที่สำคัญก็คือตัวคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการด้วยถูกไหมครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยใน ไอ บี เอ Rules of Ethics นะครับก็คือว่าข้อบังคับว่าโดยจริยธรรมของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศหมายถึงตัวคนนะครับคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการไม่ได้หมายถึงตัวกระบวนการนะครับ ก็มีการกำหนดเรื่องของจริยธรรมไว้นะครับในเรื่องของการที่จะยอมรับการแต่งตั้งให้เป็นอนุญาโตตุลาการนะครับซึ่งในข้อสองแล้วก็นะครับ สองจุดสอง เนี่ยนะครับก็จะบอกว่าผู้ที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการนะครับควรจะยอมรับการแต่งตั้ง ให้เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับก็เฉพาะ ในกรณีเรื่องในเรื่องภาษานะครับมันมีสองส่วนคือเรื่องของเอ่อความเชี่ยวชาญความรู้เกี่ยวกับข้อพิพาทแต่ว่าส่วนที่สำคัญของเราก็คือว่า มีความรู้ในเรื่องของภาษาที่ใช้ในกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการที่เพียงพอด้วยนะครับ ก็เป็นเงื่อนไขไว้แล้วครับว่าถ้าเกิดตัวคนที่จะมาทำหน้าที่เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ย ไม่ได้มีความถนัดไม่ได้มีความคุ้นเคยไม่สามารถที่จะสื่อสารด้วยภาษาที่ใช้ดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการได้แล้วนะครับ ผลที่มันจะตามมาคือว่าทำให้ บุคคลผู้นั้นเนี่ยก็ย่อมไม่เข้าใจกระบวนพิจารณาที่เกิดขึ้นในอนุญาโตตุลาการได้ถูกไหมครับ แล้วมันยิ่งทำให้เกิดปัญหาอีกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย จะตัดสินวินิจฉัยชี้ขาดข้อพิพาทหรือว่าดำเนินกระบวนพิจารณาที่เกิดขึ้นในภาษาที่ตัวเองไม่ได้มีความถนัดไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจที่เพียงพอแล้วเนี่ยมันก็ย่อมทำให้เกิดความยุ่งยากในการดำเนินกระบวนพิจารณาด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาแหละครับว่าในข้อบังคับของสภานิติบัญญัติสมาคมนิติบัญญัตินิติบัญญัตินิตินิติยสภานานาชาตินะครับ ไอ บี เอ ที่ว่า International Bar Association เนี่ยนะครับเขากำหนดประมวลจริยธรรมของคนที่จะเป็นอนุญาโตตุลาการไว้นะครับว่าควรจะยอมรับการแต่งตั้งให้เป็นอนุญาโตตุลาการเนี่ยเฉพาะ กรณีที่ตนมีความ รู้ที่เพียงพอที่เหมาะสมนะครับเกี่ยวกับภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการด้วยนะครับ ก็เป็นเกร็ดในเรื่องของภาษาที่ใช้ในการดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการที่สำคัญนะครับ ซึ่งอย่างที่เราคุยกันหลักการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือข้อบังคับนะครับวางอยู่บนพื้นฐาน ที่สำคัญเดียวกันก็คือว่า เป็นความอิสระของคู่พิพาทที่จะกำหนดเรื่องภาษาที่จะใช้ไว้นะครับ แต่ว่าถ้าคู่พิพาทไม่ได้ใช้สิทธิหรืออำนาจตรงนั้นก็เป็น หน้าที่อำนาจของคณะอนุญาโตตุลาการที่จะกำหนดเรื่องของภาษาไว้แต่ขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ต้องดูข้อบังคับของสถาบันที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งเราก็ยกตัวอย่างของข้อบังคับสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมนะครับว่าบางครั้งข้อบังคับเหล่านี้ก็อาจจะมีการกำหนดในเรื่องของภาษาไว้โดยเฉพาะภาษาที่ใช้ในการทำเอกสารคำคู่ความต่างๆไว้โดยเฉพาะก็ต้องเข้ามาประกอบกันเพื่อที่ทำให้ท่านสามารถที่จะดำเนินกระบวนพิจารณาอนุญาโตตุลาการได้ถูกต้องสอดคล้องกับ กฎหมายข้อตกลงของคู่สัญญาแล้วก็ข้อบังคับที่เกี่ยวข้องนะครับแต่อย่างที่เราคุยกันนะครับในตอนหน้าเนี่ยเราคงจะเอาตัวอย่างกรณีศึกษาปัญหาบางประการที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของภาษาเนี่ยนะครับมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนต่อไปนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ